สวัสดีครับผมอาจารย์กล้วยวิชาจีบ ผมจะทำpodcastทุกวันพฤหัสบดีนะครับ คราวนี้มาเรื่อง 3 เคล็ดลับชีวิตดีสุดๆก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนว่าผมอาจารย์กล้วยวิชาจีบนะครับ คนจะงงว่าอาจารย์กล้วยสอนวิชาอะไร วิชาจีบผมเคยเป็นอาจารย์พิเศษสอนที่จุฬาครับ วิชาจีบก็คือวิชาที่ ทำให้คนรักกัน หรือทำให้คนรักเรา เนี่ยพอพูดถึงวิชาจีบที่แรกคนก็ฮะ สอนให้คนเจ้าชู้เหรอสอนให้จีบหนุ่มจีบหญิงได้เยอะๆเปล่า ปาโทถ้าผมสอนวิชาแบบนั้นผมถามหน่อยครับจุฬาเขาจะเอาผมไว้เหรอครับ เขาไม่ถีบผมออกมาเหรอครับ ไหมฮะ นี่เรื่องถีบเนี่ยผมเลยได้สอนวิชาถีบเป็นวิชาที่2ต่อจากวิชาจีบด้วยนะครับ วิชาจีบเนี่ยเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์หรือ relationship นะฮะ เนี่ยลิ้นพันกันไปนิด relationship นะครับ ตั้งแต่เราตื่นเช้าขึ้นมา เราก็ต้องเจอคนใช่ไหมครับ ทั้งรู้จักไม่รู้จักพ่อแม่พี่น้องเพื่อน ที่ทำงานนะครับผมถามหน่อยครับถ้าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราไม่ดีชีวิตเราจะเป็นยังไง เจอหน้ากันก็หน้าหงิกหน้างอใส่นะมีแต่ความคิดลบๆใส่กันแบบเนี้ย ชีวิตมีความสุขหรอครับ ผมว่าถ้าไม่ศรีธัญญาก็ต้องฆ่าตัวตายนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยมันเรื่องสำคัญสุดๆนะครับ ผมยิ่งสอนวิชาจีบผมยิ่งเห็นว่าสิ่งนี้มันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในทางตรงข้ามครับถ้าเรามีความสัมพันธ์คนรอบข้างดี นะครับไปไหนก็มีแต่คนยิ้มแย้มช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้โหชีวิตเนี่ยมีความสุขมากๆครับ เพราะฉะนั้นความสุขของคนเราเนี่ยขึ้นอยู่กับ ความสัมพันธ์เป็นอันดับหนึ่งครับ นอกจากความสุขกายสุขใจแล้วทำให้สุขภาพเราดีด้วย นะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะว่าสมัยนี้คนเรามักจะมุ่งเรื่องเงินเป็นหลักทำยังไงจะได้เงินเยอะๆ ทำยังไงทำงานดีๆทำยังไงจะมีชื่อเสียงเนี่ย ได้มีตำแหน่งดีๆ เรากำลังหลงทางครับ เรารักษาความสัมพันธ์ให้เป็นอันดับหนึ่งครับ เรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยผมขอให้เป็นอันดับสอง ไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าเราต้องเรียงความสำคัญให้ถูก เราจะได้เงินแต่เสียความสัมพันธ์แบบเนี้ย ผมพูดเลยไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มหรอกครับ ชีวิตเนี่ยต้องดูกันยาวๆ มันไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้นะฮะ ความสัมพันธ์คุณดีเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นทางลัดเองครับคุณอาจจะได้อะไรดีๆมาปุ๊บปั๊บเปลี่ยนชีวิตได้ ก่อนที่ผมจะไปเป็นอาจารย์พิเศษที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอ่ะผมก็เป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับ ขายของ ตาม เว็บไซต์ต่างๆขายใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล็กๆน้อยๆอยู่ดีก้าวกระโดดปั้งเป็นอาจารย์พิเศษ มหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทย เพราะว่าผมมี relation ที่ดีครับมีวิชาจีบที่ดี เห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยสำคัญขนาดไหน เราเน้น ในการช่วยเหลือคนอื่นเอาใจคนอื่นเป็นหลักนะครับอย่าเอาใจตัวเองเป็นหลักเนี่ย คนรอบข้างเขาก็จะชอบเรา และเขาก็จะช่วยเรา เห็นไหมฮะ ลองนึกดูก็ได้ครับ ที่คุณมาอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เอาเรื่องงานก็ได้ว่าคุณที่ทำงานตอนเนี้ย ลองนึกย้อนหลังไปว่าเพราะอะไร ที่คุณได้งานนี้ เพราะความสัมพันธ์กับเพื่อนแนะนำมาหรือเปล่า ใช่ไหมฮะหรือว่ามีเจ้านายเขารับคุณเข้าทำงานเพราะเขาชื่นชอบคุณ เอาแม้แต่กระทั่งว่าเป็นฝีมือคุณสมัครงานเข้ามาได้เอง ผมถามหน่อยครับที่อยู่ที่ทำงาน แล้วมีแต่คนขัดแย้งกันนะฮะเลื่อยขากันแทงข้างหลังกันเล่นการเมืองอย่างเงี้ย คุณจะมีความสุขในการทำงานเหรอครับ แล้วคุณอยู่ได้เหรอครับ ผมไม่อยู่นะครับผมเจอบริษัทแบบนี้ ผมอยู่ไม่ถึง6 เดือนครับผมก็ออกครับนี่ อันนี้เรื่องจริงนะครับเคยผ่านมาแล้วด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเอาไว้ให้ดีนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันและกันนะครับเจอหน้ากันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกัน เราเป็นคนไทยเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วครับเราเก่งกว่าชาติอื่นๆในโลกนี้อีกนะครับ เก่งกว่าจริงๆครับเรื่องความสัมพันธ์ของรอบข้าง เราอย่าทิ้งตรงนี้นะครับไปเห็นแก่ผลประโยชน์ ไม่คุ้มเชื่อผมไม่คุ้ม วันนี้3เคล็ดลับทำชีวิตให้ดีสุดๆก็เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์สุขภาพหรือแม้กระทั่ง เรื่องของความสุข และคุณค่าชีวิตเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับ3ข้อหลัก3เคล็ดลับหลักนี้เอง ที่ผมนำมาเปิดเผยให้ฟังนะครับถ้าคุณเก่งทั้ง3เรื่องเนี่ยโอ้ ชีวิตคุณมีความสุขมากมายครับ อยากจะได้อะไรก็เป็นไปดังที่ปรารถนาเลย ผมกล้าพูดแบบนี้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับแน่นอนทุกคนต้องเดาถูกอยู่แล้ว เรื่องของ relationship ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับผมอยากจะเรียกว่า love เลยครับความรักครับ ความรักเป็นสิ่งผลักดันชีวิตครับ ถ้าเราไม่มีความรักชีวิตเราอยู่ไม่ได้ นะครับคุณต้องเก่งในเรื่องความสัมพันธ์ คุณต้องเห็นคุณค่า นะครับของความสัมพันธ์รักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไว้ให้ดี นะฮะ แล้วคนที่เรามักจะมองข้ามมากที่สุดนะครับ คือคนใกล้ตัว และคนใกล้ตัวนะครับที่เรามองข้ามแบบ อย่างบางทีนึกแล้วสลดใจนะครับคือคนที่รักเรา อย่างสุดหัวใจครับ มีเรื่องราวครับ น้องคนหนึ่งครับทะเลาะกับแม่นะครับ หนีออกจากบ้านนะครับ เป็นเด็กผู้หญิง ออกไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบจริงๆนะครับทะเลาะกับแม่ แม่ไม่ให้เล่นเกมเสร็จหนีเลยครับหนีออกจากบ้านไปนี่ไม่รู้จะไปไหนเลยครับนี่ไปหาใคร เพื่อนฝูงก็ ไม่มีใครแบบ ให้ที่อยู่ให้ที่พักอ่ะ ก็เด็กนิสัยแบบนี้แหละครับ นะฮะอยู่ใครก็ทะเลาะ ก็ล่นเล่พเนจรนะครับ นอนตามข้างถนน2 วันไม่ได้กินอะไรเลยนะครับตังก็ไม่มี เดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เฮียบอกไอ้หนู มากินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวโทษมากินก๋วยเตี๋ยว บอกไม่มีตังค์เฮีย เอ้า เฮียเห็นท่าทางแบบ นั่นแหละนะฮะแบบ ซอมซ่ออะไรเกินมากินเดี๋ยวเฮียเลี้ยง โอ้โหนั่งกินก๋วยเตี๋ยวใหญ่ครับซดหวดหวบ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 มาเลย เฮียเห็นงั้นก็ยกมาให้ชามหนึ่ง พอวางเสร็จปุ๊บเฮียไม่มีตังค์นะกินมาเหอะโอ้โห เฮียแบบ เกิดมานะยังไม่เคยเจอใครที่แบบ ให้อะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนงี้เลยแบบซึ้งใจมากๆเลย เฮียหัวเราะฮือๆจริงเหรอไอ้หนู แน่ใจเหรอ ว่าไม่เคยเจอคนที่ให้อะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน เด็กนึกได้ครับ วางตะเกียบวางช้อนวิ่งออกจากร้านครับวิ่งกลับบ้าน กลับไปหาแม่ เปิดประตูเข้าไปแม่หน้าหงิกหงิกไปไหนมาลูก ดูสิทำไมมอมแมมขนาดนี้ หิวไหม เห็นไหมครับ บางครั้งเนี่ยเรามองข้าม คนที่เขารักเราอย่างสุดหัวใจ ให้เราโดยไม่หวังอะไรตอบแทน นะครับ ในร้อยความดีความกตัญญูมาอันดับหนึ่ง ผมนะครับชีวิตผมเนี่ย ถ้าเขียนกราฟชีวิตเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยนะครับขึ้นสูงแล้วก็ลงสุด ขึ้นลงแบบนี้ครับ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ สมัยที่ลงนะครับเคยลงจนกระทั่งที่ว่า ไปกินข้าวข้างทางอย่างเงี้ยนะครับ ไปดูเมนูเนี่ย1อย่างกับข้าว1อย่าง25 บาท2อย่าง30ต้องแบบเอาอย่างหนึ่งกับข้าว25 บาทนะฮะ ไม่กล้ากิน30 บาทคือกลัวตังค์หมด เคยแบบลงขนาดนั้นนะครับ แต่วันหนึ่งครับ พ่อผม ไม่สบายครับป่วยผมไปดูแลพ่อครับ ดูแลอยู่6 เดือนครับเขาเข้าออกโรงพยาบาลนะครับไปกลับไปกลับแบบนี้ ได้ตอบแทนบุญคุณครับ เชื่อไหมครับหลังจากนั้นน่ะ ชีวิตผมไม่เคยตกต่ำอีกเลยครับ ไม่เคยตกต่ำอีกเลยจริงๆเวลาจะลงแล้วเนี่ยมันเหมือนเราจะล้มแล้วมี เบาะมารองแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถจะลุกกลับขึ้นมาได้ใหม่ ไม่เคยจะตกแบบเหมือน กราฟตกท้องช้างเหมือนชีวิตคราวแรกแบบนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ความรักของเรานะครับ เริ่มต้นจาก คนใกล้ตัวโดยเฉพาะคนที่รักเรา ก่อนนะครับความกตัญญูเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ผมฝากเน้นย้ำตรงนี้นะครับ คุณกตัญญูไปเถอะครับ แล้วชีวิตคุณจะไม่มีวันตกต่ำ ผมจะบอกให้อย่างหนึ่ง ถ้าคุณจะเลือกคู่ชีวิตนะครับ คุณไปดูนะครับเขาดูแลพ่อแม่ยังไง นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเขาจะดูแลคุณยังไง เขาเป็นคนดีแค่ไหนครับ ถ้าคนกตัญญูครับ คุณคบหาเขาไว้เถอะครับไม่มีผิดหวัง นะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ relationship หรือ love ที่จะทำให้ชีวิตคุณดีสุดๆ เคล็ดลับข้อที่2นะครับแหม เรื่องของวิธีคิดนะ mindset นะฮะ สมัยก่อนเราจะเรียกว่าคนคิดเป็นนั่นแหละนะครับสมัยนี้ก็มีศัพท์เท่ๆว่า mindset นะฮะ คือคนเราเนี่ยนะครับ มันต้องใช้ความคิด ในการที่ใช้ชีวิตถูกไหมฮะ งั้นถ้าคนคิดเป็นเนี่ยโอเคเราก็คิดในทางก้าวหน้าคิดในทางที่เจริญนะครับไม่คิดลบไม่คิดพิพาตัวเองตกต่ำ ไม่โดนคนอื่นหลอกนะฮะทำงานทำการก็เก่งใช้ชีวิตก็เก่งงั้นนี่คือเคล็ดลับข้อที่2นะครับคือเราต้องมี mindset ที่ดีหรือเป็นคนคิดเป็นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคนคิดเป็นเนี่ยมันคำว่าคิดเป็นใน ภาษาโบราณเนี่ยมันคือคนที่ ต้องผสานกับหัวใจนะครับสมองกับหัวใจเป็นในทางที่เดียวกัน นะครับไม่ใช่คิดเก่งแต่คิดเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้มันไม่ถูกนะครับ นั้น เราต้องรู้จักคิดอย่างแรกเลยคืออะไรก็ตามที่เราทำเนี่ย ต้องอย่าเบียดเบียนคนอื่น นี่คือ เรียกว่าคนคิดเป็นนะครับ ไม่เบียดเบียนคนอื่นยังไม่พอครับต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยนะฮะ บางคนบอกว่าผมไปกินเหล้าผมไม่ได้เบียดเบียนใคร เบียดเบียนตัวเองครับ วันไหนที่สุขภาพมันเสียนะครับเสียหมดนะครับ งานคุณก็เสียนะครับ อะไรต่างๆในชีวิตคุณคุณจะเสียหมดเลยถ้าคุณเสียสุขภาพนะครับ ผมเองก็เคยป่วยหนักๆมาทำงานไม่ได้เป็นปี ผมรับรู้สิ่งนั้นมาแล้วว่าโอ้โห ยังคิดเลยนะครับว่าตอนนั้นถ้าเกิดเรามีหนี้นะฮะ ผมจะทำยังไงเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้นะครับโชคดีที่ผมบริหารเงินเอาไว้ว่าชีวิตเราจะไม่เป็นหนี้ นั้นเราป่วยเราขอมีข้าวกินอยู่กับบ้านเราก็อยู่ได้นะครับนั้นทำอะไรก็ตาม ต้องอย่าให้ เบียดเบียนตัวเอง นะครับแล้วก็อย่าเบียดเบียนคนอื่น ไม่รู้คุณจะทำธุรกิจคุณจะทำงานคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนเบียดเบียนคนอื่นครับ คุณจะให้รวยคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะโด่งดังยังไงสุดท้ายนะครับกรรมสนอง เชื่อผมนะครับเรื่องกรรมมีจริง และสนองชาตินี้ด้วยผมพูดเลยนะครับ บางคนบอกไม่จริงหรอกก็เห็นคนทำชั่วเยอะแยะแล้วแต่ทำไมเขาก็ยังมีชีวิตที่รุ่งเรือง คุณเห็นเบื้องหลังเขาหรือเปล่าคุณเห็นหลังบ้านเขาไหม ว่าเขาจะเจออะไรบ้างนะครับ อ้าวดูหลังบ้านแล้วก็ยังดี คุณคอยดูนะครับหนังชีวิตต้องดูยาวๆเมื่อยามที่แก่เฒ่านะครับที่เริ่มจะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เริ่มจะไปพบปะสังสรรค์เริ่มจะไปหาความสุข ใส่ตัวไม่ได้แล้ว คนเราแก่เฒ่ามากกินก็กินไม่ค่อยจะได้นะครับอาหารก็ต้องระวังนะครับจะไปไหนก็ไม่ค่อยสะดวก พูดง่ายๆว่าสังขารเนี่ยไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงที่จะ ไปหาความสุขแล้ว ถ้าเวลาแก่เฒ่าแล้วคนไม่คบต้องอยู่คนเดียว นะครับ ชีวิตเนี่ยเอาเบียดเบียนคนอื่นมาตลอดไม่มีใครคบอยู่คนเดียวผมถามหน่อยครับ เหงาไหมครับ นะฮะและในใจเนี่ยสะสมความคิดลบเอาไว้เยอะๆเนี่ย เราเคยอยู่คนเดียวไหมครับ ความคิดลบๆมันย้อนกลับไหมครับ มันย้อนกลับมาหมดเลยนะครับ ถ้าคุณดูหนังไม่สนุกคุณทำอะไรอยู่คนเดียวคุณเล่นเฟซเล่นอะไรไม่มีความสุขแล้วเนี่ยคุณจะอยู่กับความคิดลบนั่นแหละครับความคิดลบก็เกิดจากการที่คุณไปเบียดเบียนคนอื่นเอาไว้สั่งสมเอาไว้แล้วมันย้อนกลับมานั่นแหละครับกรรมสนอง แล้วตอนนั้นน่ะมันจะทุกข์ใจสุดๆเชื่อผมนะครับความทุกข์เนี่ย มีนิดเดียวความสุข เยอะขนาดไหนก็เอามาทดแทนไม่ได้ ผมเคยเขียนสมการ 1,000 ลบ 1 เท่ากับ 0นะครับหมายความว่า เราอ่ะมีสุขมาทั้งชีวิตนะครับมีทุกข์แค่ช่วงเดียวเนี่ยไอ้ความสุขทั้งชีวิตเนี่ยทดแทนไม่ได้ ลองคิดดูก็ได้นะครับ สมมติเรามีเงิน10ล้านนะครับ จุมีเงิน10ล้านมา10ปีนะครับใช้จ่ายมีความสุขวันหนึ่งนะครับเกิดหมอมาบอกเราว่า คุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ได้อีก3เดือน ผมถามหน่อยครับไอ้ความสุขที่มีเงิน10ล้าน10ปีเนี่ย เทียบได้ไหมครับกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น ถ้าคิดแบบสมการเนี่ยเรามีความสุข10ปีแล้วจะมีความทุกข์สัก3เดือนก่อนตายเนี่ย ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ 1,000 ลบ 1ก็เท่ากับ0ได้ครับ ความสุข 1,000 เจอความทุกข์แค่1เนี่ย ก็เท่ากับ0ได้เหมือนกัน ฉะนั้นนะครับรักษาไว้นะครับเรื่องของความสุขเนี่ยอย่าให้ความทุกข์มันมาบดบังนะครับใช้ชีวิตให้มันถูกคิดให้เป็น นะครับอย่าคิดเบียดเบียนคนอื่นอย่าเบียดเบียนตัวเองเนี่ยเป็นความคิดพื้นฐานเลย นะครับ เรื่อง mindset เนี่ยผมจะขยายต่อในคราวหลังอีกนะครับเรามาถึงข้อ3ก่อนแล้วกันนะครับข้อ1จำได้ไหม relationship นะฮะความสัมพันธ์ ความรัก ข้อ2 mindset วิธีคิดนะครับ ข้อ 3 ครับ การรู้จักตัวเอง self acknowledge ปราชญ์โบราณไปพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ ว่าจงรู้จักตัวเองนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้ว่า ความสามารถเราคืออะไร จุดแข็งเราคืออะไร จุดอ่อนเราคืออะไร พรสวรรค์เราคืออะไร เราก็ใช้ชีวิตได้อย่างลำบากนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราคิดอะไร แล้วเราคิดแบบนี้แล้วมันเกิด ผลอย่างไร นะเกิดนิสัยอย่างไร นะครับ มีผลกระทบอย่างไร เราก็ไม่รู้ทิศรู้ทางของชีวิตของเราเลย หลวงพ่อชากล่าวว่า ความคิดของเธอนี่แหละ จะเป็นการกระทำของเธอ การกระทำของเธอก็เป็นนิสัยของเธอ นิสัยของเธอเป็นอย่างไรเธอก็ได้รับ ผลกรรมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะความคิด ก็เป็นต้นเหตุของ กรรมที่เราจะได้รับนะครับ และความคิดที่สำคัญที่สุดก็คือความคิดที่รู้จักตัวเองนะครับ นี่ รู้ว่าตัวเองเป็นคนอย่างไร มีนิสัยอย่างไรนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราก็สร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ นะครับ แล้วก็คิดเป็น นะครับ นั้นเคล็ดลับทั้ง3อย่างนี้นะครับ3เรื่องเนี่ย เราจะเริ่มที่ตรงไหนก็ได้นะครับ เริ่มที่ความสัมพันธ์ก็ได้ เริ่มเป็นคนคิดเป็นก็ได้ หรือรู้จักตัวเองก็ได้ เพราะยังไงเสีย จะเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าผมแนะนำนะครับ ความสัมพันธ์มาก่อนครับ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีคนรอบข้าง แล้วคนรอบข้างก็จะนำสิ่งดีๆมาให้แก่เรานะครับ เราก็ต้องเลือกคบคนเลือกคบกัลยาณมิตร พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า กัลยาณมิตรคือผู้ที่นำชีวิตเราให้พบกับหนทางอันประเสริฐ เรายังไม่เห็นปัจจัยภายนอกอะไรเลย ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการมี กัลยาณมิตร เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ยามจะขึ้นตอนเช้า มีแสงอรุณขึ้นมาก่อนชั้นใด นะฮะ กัลยาณมิตรก็เป็นรุ่งอรุณของชีวิตอันประเสริฐฉันนั้นครับ นะครับ ฝากเอาไว้ทั้ง3เรื่องนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตดีๆ กับ episode แรก ของ เรื่องนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้น นะครับ เมื่อได้รับฟังสิ่งดีๆ เช่นนี้ ผมเองก็ขอปรารณาตัวเป็นกัลยาณมิตรของ ทุกท่านนะครับ ผ่านการพอดแคสต์อย่างนี้ทุกๆวันพฤหัสนะครับ จากพูดคุยกับผมโดยตรงได้ใน Facebook กล้วยอาจารย์จีบที่หน้าปกของพอดแคสต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ วันพฤหัสหน้าครับ สวัสดีครับ